ป๊าดโธ่ โอ้ พุ้นครับ โอ้ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ ผมนึกว่าเขาปล่อยกระสวยอวกาศครับ โอ้ย โอ้ย ผมลืมไปเลยครับเนาะ โอ้ยเนาะ ลืมอะไรก็ลืมได้ แต่สุดท้ายอย่าลืมฉันครับ Forget me นะ โอ้ย อ้ายก็หล่อ สวัสดีตอนค่ำแลง น่าจะช่วงบ่าย 4 โมงโดยประมาณการครับเนาะ โอ้ย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นู้น โอ้ บ่แม่นที่นี้ครับเนาะ แล้วผมทำไมต้องกลัวด้วยล่ะตำรวจอะ โถ ก็ผมแค่มาดักหนูที่ สน.หนองสะพัง ผมไม่ได้มาเผา สน.ซะหน่อย เป็นไดครับ ผมนักเลงวะ <laughs> อ้ายก็หล่อนะ นี่ครับ เหมือนเก่าเหมือนเดิมครับเนาะ วันนี้รอทงรอทานี่ครับเนาะ หาดักหนูครับ โอ้ยเนาะ เป็นตาสีแซ่บบ่หมู่เจ้าวะ <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> กระปุกเขาบอกมีไว้หยอดตังค์ครับเนาะ แต่คิดถึงเธอจังนี่มีไว้หยอดทุกๆคนครับ บ้าโธ่ เป็นไดครับ นั่นแหละครับ บรรยากาศตอนน่าจะ 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นโดยประมาณการครับ เป็นไดครับ เขียวปื้อๆครับ นั่นครับ เห็นบ่ นั่นครับ เขาเรียกว่านกแล้วครับนั่นน่ะ เป็นไดครับ บรรยากาศบ้านนอกคอกนาเราก็จะประมาณนี้ครับ โอ้ เป็นไดครับ นี่แหละ นี่แหละ ผมเชื่อว่าหลายคนหลายท่านคงคิดถึงบ้านนะครับ บ่แม่นคิดแต่ฮอดแต่นาเกี่ยวข้าวเด้อครับเนาะ สิมาขายข้าวไปใช้หนี้งวดรถ โอ้ มันไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ครับ ฤดูนี้นี่ครับ มาสามข้าว มาหว่านข้าว มาซอยเพิ่นครับเนาะ เหมือนกับผมนี่แหละ โอ้ย น้ำตาจะไหลหลั่ง นี่ครับเนาะ โอ้ เบิ่งนะครับ เขียวขจีเลยครับ เขียวไปด้วยทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้าพะนะ ทุ่งข้าวนี่ ข้าวกำลังนี่ครับเนาะ หว่านข้าวได้ก็จะประมาณนี้ น้ำยังไม่มาครับ ฝนก็ยังไม่ตกครับ โอ้ย น้ำตาจะไหล หมู่เจ้าเป็นตาลิโตนชาดข้อยบ่ ผมบ่เป็นตาลิโตน ผมไม่ใช่เป็นคนตาลิโตน ผมเป็นคนตาสีแซ่บ <laughs> ผมไม่ใช่เป็นตาลิโตนนะครับ ผมเป็นตาสีแซ่บ โอเคนะครับเนาะ เพิ่นว่าพิกัดอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ย เพิ่นว่าหนูอยู่หม่องเนี้ย ผมก็มาตามนัดครับเนาะ หลายคนหลายท่านบอก โอ้ ทำงานหนักๆ เป็นตาลิโตนชาดแท้เย พะนะ ผมไม่ได้เป็นตาลิโตน ผมเป็นตาสีแซ่บ <laughs> อ้ายก็หล่อเนาะ <coughs> โอ้ย นี่ครับ โอ้ มันยัง โอ้ เป็นไงครับนี่ นี่ครับ ตอนช่วง 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นโดยประมาณการ เดี๋ยวผมก็สิมาแหย่ไข่มดแดงนี่ครับ เป็นไงครับ แต่ละมื้อแต่ละมีแต่เวียกแต่งานนี่ครับเนาะ ซีคอนสแควร์เอย มาบุญครองเอย โลตัส ไม่ได้กินผมหรอกห้างพวกนี้ ปกติผมจะเดินแต่ห้างหนู ขำไหม โอ้ย <laughs> ไม่ขำผมขำเองก็ได้ <laughs> โอ้ย ครับ ลมเย็นดีครับเนาะ โอเคนะครับ จะถอดแว่นตาดำด้วยครับ สิหาหม่องหนูนะครับ ยังไงผมจะดักหนู ผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะ ผู้สาวส่ำน้อย ป๊าดโธ่ เป็นตาสีแซ่บบ่ผู้เจ้าว่า ผมก็ว่าผมแหละเนาะ เป็นไงครับ ไปไหนมาไหนใครๆต่อใครเรียกผมวิลลี่ พอผมยกมือชี้ดูเหมือนศรรามตอนอายเขิน เป็นไงครับเนาะ ผมนึกว่าแดนบุรีรัมย์ครับ โอ้ แม่นแดน D2B แดนบุรีรัมย์พะนะ โอเคนะครับ ก่อนจะจากกันไป เอ้า ไม่ใช่จากดิ เอาเป็น EP 2 แล้วกัน ผมจะดักหนู ตอนนี้เรียกว่าทักทายก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แม่ฮ้างแม่มานแม่หม้ายแม่ลูกอ่อน ผู้สาวส่ำน้อย แม่ฮ้างแม่มานแม่หม้าย และผู้เฒ่าผู้แก่เด็กน้อยหมู่นั่นล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ โอ้ เนาะ โอ้ อ้ายก็หล่อเนาะ กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนในใจหลายๆคน โอ้ ผู้ใดปิดไฟวะ โอ้ ไม่ใช่ ผมใส่แว่นตาดำก็ป๊าด เป็นตาสีแซ่บหมู่เจ้าว่ะ <laughs> คิดไม่ทันหรอกมุกเสี่ยวๆนะครับเนาะ แค่บอกคิดถึงคำเดียวก็น่าจะเกินพอแล้ว ผู้สาวส่ำน้อย แม่ฮ้างแม่หมั้นแม่หม้ายแม่ล้วน ผู้เฒ่าผู้แก่เด็กน้อยคนชรามุ่นละ อ้ายก็ร้อน โอเคนะครับ ทักทายตอนเย็นอีกรอบครับ เรียกว่า EP 2 แล้วกัน ผมมาดักหนูที่ ก็อย่างที่ผมบอก กลัวทำไมตำรวจบ้าน ก็แค่ผมมาดักหนูที่ สน.หนองสะพัง ผมไม่ได้มาเผา สน.หนองสะพังซะหน่อย เป็นไดครับ <coughs> อ้ายก็ร้อนเนาะ <coughs> เป็นไดหมู่เจ้าว่า เป็นตาสีแซ่บบ่หมู่เจ้าว่า โอ้ย วันนี้ครับมีเรื่องจะเล่าให้ฟังครับ แม่เต็งลาวบอกกินแกงหน่อไม้ เพิ่นบอกใส่พริก 10 เม็ด 10 หน่วยพะนะ ผมดันไปใส่ 11 ทำไมล่ะ ผมเด็ดเกิน <laughs> เป็นตาสีแซ่บบ่หมู่เจ้าว่า เด็ดเกินนะ โอ้ <laughs> เด็ดเกิน นี่ครับนะ โอ้ ลมเย็นๆ บ้านเราดีก็ห้องแอร์ มีพ่อมีแม่ พ่อและแม่ที่คอยให้ตังค์ โอ้ ไม่ใช่แล้วแหละ นี่ครับ เขาเรียกว่าคูหนองหรือว่าคลองหนูไปนะครับ โอ้ นี่ครับ ถนนเส้นนี้นะครับนะ จำคำผมไว้เลยนะครับ ถ้าวันไหนผมได้เป็นนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแนวแก้ รัฐมนตรี รัฐมนตรีร่วม รัฐมนตรีกระทรวงการพนันนะครับนะ จำไว้เลยนะ ผมจะคืนความสุขให้แก่ประชาชน นี่ครับ ถนนเส้นนี้นี่ผมจะเทคอนกรีตให้เรียบเลย นี่ๆ เส้นนี้ นี่ๆๆ โอ้ ไม่ใช่แล้วแหละ โอ้ย นายกสมาคมการพนันพะนะ นายกสมาคมแนวแก้ โอ้ ไม่ใช่แล้วครับเนาะ <coughs> กระหม่อมแรงมาเนาะครับ นี่ครับ ไม่ใช่ว่าจะเทคอนกรีตนะครับ เห็นป่ะครับ คลองหนูไหมครับเนี่ย นี่แหละ ผมดักไว้ตรงนั้นที่หนึ่งครับ เรียกว่าหนึ่ง นี่อันที่สองครับ นี่ ลักษณะการดักหนูเราอย่างนี้ครับ เราจะเน้นที่คลองแคบๆนะครับ เครื่องหมายการค้ามันจะเป็นถุงสีขาวครับ ผมสิพาย่างไปเบิ่งอีกได้บ้าง โอ้ นี่ครับเนาะ บรรยากาศแถวบ้านนอกคอกนาเราก็จะประมาณนี้ที่ สน.ครับ ใกล้ๆกับ สน.หนองสะพังครับ นะครับ อันหนึ่ง นี่อันหนึ่ง หันสองหลัง พอแล้วเนาะ เดี๋ยวมันจะไม่เป็นความลับของทางราชการ หลายคนถามผมว่าอยู่บ้านมีเฮ็ดงานเฮ็ดอาชีพหยัง ส่วนมากจะเป็นอาม่าอาซิมนะครับเนาะ และผู้สาวส่ำน้อย โอ้ย ผมบอกไม่ได้หรอก มันเป็นธุรกิจส่วนตัวครับเนาะ ถ้าบอกไปมันจะไม่เป็นการส่วนตัวครับเนาะ โอ้ย <laughs> เอาบอกเลยแล้วกัน เตะฝุ่นไปวันๆครับเนาะ โอ้ย น้ำตาจะไหลหลั่งอีกรอบ อ้ายก็ร้อนเนาะ โอ้ย Good morning โอ้ แม่นผมลง Good morning โอ้ ได้ยินเสียงไก่ขันบ่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา คือผู้ใหญ่บ้านเพิ่นว่า สวัสดีตอนเช้าครับเนาะ โอ้ คนตื่นเช้าก็จะเข้าใจกันดี โอ้ย เจ็บคอครับ เจ็บปากครับ บ่อยากปาก บ่อยากเว้า ชั่วโมงนี้อยากเด้าอย่างเดียวครับ โอ้ยเนาะ โอ้ย เด้าเพื่อความมีแฮงก็เท่านั้นจะบอก โอ้ นี่ครับ วันนี้อย่างที่ผมบอก กลัวทำไมตำรวจ ก็แค่ผมมาดักหนูที่ สน.หนองสะพัง ผมไม่ได้มาเผา สน.ซะหน่อย เป็นไดผม นั่นครับเนาะ ไก่ยังเซา เอาเชียวนะครับเนาะ โอ้ มันหมานเด้อ อย่ามาปูให้ลูกให้หลานได้อยากได้กินนะ คันบ่ได้แก้ โอ้ ไม่ใช่บ่ได้กินเด้อนี่ บ่ได้แก้เพิ่นนะ โอ้ บ้าบอคอหอยพอก อันนี้ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ นั่นครับเนาะ ผมเชื่อว่าหลายคนยังไม่ตื่นจากที่นอนเลยนะเนี่ย โอ้ย ผมเป็นคนตื่นเช้าครับเนาะ <laughs> รูปหล่อครับ จริงใจ จังไรแม่งทุกเวลา สโลแกนของผมง่ายๆครับเนาะ ไป เดินครับ โอ้ มันครับ บรรยากาศตอนเช้าน่าจะ 6 โมงเช้าหรือตี 5 โดยประมาณกัน โอ้ นี่ครับ มาทงมาถ่ายย้ำนักย้ำหนาครับ เลปโตสไปโรซิสหรือโรคฉี่หนู โอ้ย โรคฉี่หนูครับ โอ้ย โรคฉี่หนูพะนะ ย้ำนักย้ำหนาต้องใส่ครับ แต่วันนี้ผมลืมคำ ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับเนาะ เพราะมันไม่ดีครับเนาะ โอ้ย น้ำตาจะไหล ไป ย่างผมว่าผมจะได้จะโดน พิกัดคือ สน.หนองสะพัง อย่างที่ผมบอก กูทำไมตำรวจบ้าน ก็แค่ผมมาดักหนูที่ สน.หนองสะพัง ผมไม่ได้มาเผา สน.เป็นต้นไหน เป็นไง ร้อยแวผมเจ๋งวะ นี่แหละครับ ป่ะ ลุยครับผม โอ้ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้า อากาศน่าจะดีนะ ครึ้มๆครับเนาะ โอ้ย ครึ้มอกครึ้มใจครับ โอ้ นี่แหละครับ มาลุ้นว่าผมจะได้จะโดนที่พิกัดคือนี่ครับ นี่สานี่ นี่ครับ เขาเรียกว่าสาติด สน.ครับเนาะ ไป ย่างผม โอ้ นี่ครับเนาะ เชื่อว่าหลายคนหลายท่านยังไม่ตื่นอย่างที่ผมบอกครับ นี่แหละ เป็นไดหมู่เจ้า ตื่นแล้วปะ นี่แหละครับเนาะ มาเฮ็ดนา เฮ็ดนา เฮ็ดนา ว่ามันสิมาตั้งหน้าเกี่ยวข้าวเด้ ขายข้าวก็ไปส่งงวดรถพะนะ บ้าบอคอหอยพอก นี่ต้องมาช่วงนี้แหละครับเนาะ โอ้ ปวดแข้วครับ จากที่ผมบอกว่าอยากปากว่าอยาก ผมอยากเด้าอย่างเดียวครับ ไปย่าง นี่ครับ ผมดักไว้ประมาณ เขาเรียกว่าเป็นบ่วงดักหนูนะครับเนาะ มันใช้ลวดครับ จะได้จะโดน โอ้ย แค่บ่ได้ผมเสียใจมากเลย โอ้ มันสาวน้อย ขณะนี้เราอยู่ที่ สน.หนองสะพัง เราตกเครื่องสูบน้ำ โอ้ ไม่ใช่เราตกเครื่องบิน โอ้ย ตกเครื่องสูบน้ำพะนะ เอา ทำไงเราจะเอาชีวิตรอดจากป่า แถวนี้เป็นเขตป่าร้อนชื้น โอ้ย สาวน้อย โอ้ ไม่ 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 โอ้ ไม่ มันจะโดนหรือเปล่า โอ้ มันสาว โอ้ ตื่นเต้นสิพี่น้องลุงป้าน้าอา มันสาวน้อย โอ้ อันนี้คือเป็น เขาเรียกว่าต้น อิหยังวะ ต้นไม้อายุหลายร้อยปี ที่ผมมาครั้งที่แล้วมันเป็นเบี้ยอยู่เลย ตอนนี้มันต้นใหญ่แล้วนะ ผมมากับลอล่า โอ้ สาวน้อย เป็นต้นบักหว้า ไม่ใช่บักหว้า บักหว้าขี้มดนะครับ ไม่ใช่บักหว้าดอกโกนหรือบักหว้าชมพู โอ้ แม่สาวน้อย ผมเดินมา โอ้ นี่ครับ โอ้ นี่เขาเรียกว่าต้นขี้เหล็ก แม่สาวน้อย แกงใส่หนังวัว โอ้ย ไม่เกี่ยวกันเลย อ่ะ ลุ้นกันว่าจะได้จะโดนไหม โอ้ คือเสียใจ มีสลอเนาะไป ตึง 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 ทำไมเกิดอะไรขึ้นโปรดทราบ โอ้ ไม่ใช่แล้วแหละ มันห้างเปิดแล้ว นนทนันเอนเตอร์เทนเมนต์ ตึง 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 ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ให้เสียงภาษาอังกฤษโดยอีแหลว โอ้ งูลากเชือก โอ้ คือเสียใจแท้วะ โอ้ ผมว่าบ่เสียครับ มีสลอไหม ถ้ามันถืกจะอีกอักอีกอัก โอ้ น่าคือเสียใจแท้วะ โอ้ สาวน้อย โอ้ ตึง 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 โอ้ ผมทำท่าครับ โอ้ สาวน้อย โอ้ เสียใจแท้วะ โอ้ ผมตั๋วครับ โอ้ เฮ้ย ถืกอีหลี เอาแตะวาน ฮะ โอ้ ผมจะเรียนเต้นแท้วะ โอ้ย หล่อลื่น ฮะ แต่ว่าหลังนี้ผมใส่อยู่นี่มันบ่เห็นเด้ครับ เอาละบาดนี้ โอ้ คือตื่นเต้นแท้วะ โอ้ คือตกใจแท้วะ โอ้ คือตื่นเต้นแท้วะ โอ้ สาวน้อย โอ้ย โอ้ คือตื่นเต้นแท้วะ ผมตั๋วเด้ โอ้ ผมตั๋ว ผมว่า เอา เสียอีกครับ หลังเสียอยู่นี่นี่ โอ้ คือตกใจ ตกใจตุ้มๆ ต่อมๆ เข้ามาหลังของผมบ่ เฮ้อ นี่ครับ มันเสียหลังนี่ มันเสียไปไสบาดนี้ ผมจะเสียบหม่องนี้ แต่เครื่องหมายการค้าครับ เอ้า หาไม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา โอ้ หาเด้อบาดนี้ นี่มัน ผมใส่หม่องนี้ครับนี่ โอ้ แม่สาวน้อย ใส่บาดนี้ อันนี้คือทางมัน ทางมันจะไปไหนไม่รู้ แต่มันเสีย นี่นะ เอาหาครับ เอาหานำกันพี่น้องลุงป้าน้าอา โอ้ แม่สาวน้อย ไม่ ไม่ มันเป็นอะไรไม่รู้ เราเดินหาสักหน่อยนะ แม่สาวน้อย น่าจะถืกแหละ ถืกลักหรือเปล่าไม่รู้ สาวน้อย น่าจะถืกลักแล้วแหละ <laughs> หาไม่เห็น โอ้ แม่สาวน้อยนี่ขวยหนู โอ้ แม่สาวน้อยมันขาดครับ โอ้ นี่ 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 ผมก็เสียใจเถอะวะ โอ้ยเนาะ มันผิดอะไรจังไงวะ แม่สาวน้อยมันขาดจริงๆ ด้วย โอ้ แม่สาวน้อยนี่ครับ มันขาด หรือคนลัก หรือมันโดนลักไม่รู้ โอ้ แม่สาวน้อยมันเสีย โอ้ คือเสียใจเถอะวะ โอ้ นี่ครับมัน โอ้ น้ำตาจะไหล โอ้ มันขาดครับ มันคือมาขาดไกล แต่มันจะมาขาดตายอยู่พี้ แน่ มันต้องโดนลักแน่ๆ เลย พี่น้องลุงป้าน้าอา นี่ครับ ถ้ามันขาดมันจะไม่เป็นลักษณะนี้ มันขาดมันจะเกี้ยวอ้อมๆ แล้วมันก็หลุด อันนี้มันวางอยู่ตรงนี้ มันโดนลักแน่เลย แม่สาวน้อย โอ้ แม่สาวน้อย โอ้ ไม่ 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 มันโดนลักอีกแล้ว ลักอะไรก็ลักได้ แต่สุดท้ายอย่าลักหลับผมนะ เรียกผม ผมจะได้มีอารมณ์ร่วม โอ้ คือเสียใจเถอะวะ โอ้ มันขาดจริงๆ ทำไมสาวน้อย ผมว่ามันถืกลักแท้ ผมว่า ผมแซงมันก็ โอ้ เย็ดเป็ดหมาสีแม่มึงเอ้ย บ่ได้มาลักของผม มันตายได้ไหม โอ้ เนาะ ถ้าลักนะครับเนาะ ถ้าไม่ได้ก็ ถ้าไม่ใช่ลักก็ไม่ โอ้ย ผมด่าไปแล้วละ อารมณ์ผมไม่ดีเหมือนหน้าตาครับเนาะ มันนี่มันเสียนี่ โอ้ เป็นสาวน้อย โอ้ ภาคต่ำใจ ถูกลักแน่ๆ เลย โอ้ เป็นสาวน้อย ผมก็เสียใจเถอะวะ ผมอุตส่าห์ตื่นเต้นนะครับ ซาวด์เอฟเฟกต์ผมมานะเมื่อกี้เนี่ย โอ้ มันสิว่าเฮ็ดตะลักของขอหลอนอยู่ โอ้ คือเสียใจเถอะวะ โอ้ น้ำตาจะไหล โอ้ สาวน้อย โอ้ แต่ผมใส่ถืกก็ได้ บัดอยู่พุ้นก็ถืกแต่รถไถอันนั้นเหยียบผมพุ้นอ่ะแง่ครับ บ่วงไปจากหลัง วันนี้ก็เสียใจ โอ้ คือเสียใจเถอะวะ โอ้ ตาจะไหลอีกแล้ว โอ้ โอ้ สาวน้อย ผมถูกลัก <laughs> ถ้ารักก็รักได้นะครับ แต่สุดท้ายอย่าลักหลับผมนะ เรียกผมด้วย จะได้มีอารมณ์ร่วม จะได้มีแฮงด้วยกัน โอ้ สรุปแล้วสรุปยอดโดยประมาณการครับ น่าจะโดนขโมยครับนี่มึงนะ มันขาดครับ ปกติถ้ามันขาดนะครับเนาะ บ่วงมันจะพันอยู่กับต้นหญ้าจังซี่นะครับเนาะ แล้วพันมันจะขาดไปนี่ อันนี้มันถิ่มอยู่พู้นครับพุ้น มันไปโดยไม่รู้สาเหตุ ถืกลักครับผม อ้ายก็หล่อเนาะ